สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อ ผู้พ่อคือเก่าคือเดิมพี่น้อง บรรยากาศสิสวยแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ มาดึงไดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ไดตอนที่เฮาซื้ออันแผงโซลาร์เซลล์น่ะมันเพเนาะ มันเพแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็ลงไปได้ประมาณได้ 2 มื้อ มื้อที่ 3 บ่ได้ได มื้อนี้มาไดบ่ขึ้นอีก เพอีกแล้วบ่จัก ก็เลยพากันมาดึงเบิ่งอีกเนาะ ซื้อก็บ่แม่นสิราคาถูกๆ ได้อันไดโซลาร์เซลล์ ไดโซลาร์เซลล์มันจะแพงเนาะ ในราคา 5,000 บาท คันไดไฟฟ้ามันจะถูกกว่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาดึงเบิ่ง มาดึงเบิ่งอีก มันมีน้ำติในท่อ บ่ได้มีน้ำติ จะกระดึงลอยไปซื่อๆ ปกติบ่มีน้ำได ปกติเอาไดอันจรวดนี่ ไดนี่น่ะบ่มีน้ำ นี่มันมีน้ำเต็มท่อ มันย่านแต่ท่อหักกันแล้วบัดนี้ อัดคือกันบ่ ดึงไปอย่างเดียวนะเว้ย ตูดตูด หนัก ค่อยข้าค่อยใส่ จะไปทางใดล่ะ ค่อยใส่แตนลูก บ่ได้นะพี่น้อง สมอย จักมันเป็นหยัง มันตายบ่หรือใด จะไปให้ร้านก็จะเบิ่งให้เก่าแล้วนี่ เจ้าสิเคลมให้บ่นี่ 3-4 มื้อนี่ งู งู อย่าไปลูก งู มาไวๆ
ซื้อใหม่เด้อ เสือกมันใส่บ่ได้ ไปดูหานเวียด
เสือกเก่าร้อนขาด โอ้ อันนี้ 3 ปีแล้วยังบ่เห็น
มันแดงเข้า มันแข็ง มันจุ่มน้ำเถิง ต้องซื้อใหม่แล้วมันสิอ่อน สบายหัวอันนี้ เออ มันอ่อน มันสิดึงเข้าได้รูด ดึง ดึง ดึงอะไรนี่คือน่ะ ได้ไปสิบุญก็คือหน่อย
คันเขาบ่เคลม คันเขาบ่หยังนี่แล้วแหละเนาะ ตายช่วยเลยแหละ <laughs> ขี้แตก ขี้แตนเลย 5,000 โห เขาเป็นเงินกีบก็ 3 ล้าน 5 พี่น้องเอ้ย 4 มื้อนะ มื้อเมื่อวานนี่บ่ได้เปิดเมื่อวานเราเข้าในบ้านเนาะ บ่ได้เปิดเบิดมื้อ พอมาเปิดเมื่อเช้านี่บ่ได้งูพลอยถอยไปไว้
มาก็คือว่าเสียงดังแหละ
ดังอืดอืดดังได้แต่บ่ได้ดังไหม
ชะม้อยเนาะแม่เนาะ
มามื้อนั้นเปิดดังแฮง เสียงสับโยนปั๊บ
ก็คิดว่าบ่ได้เป็นหยังแหม
เสียงมันดังแท้ใด
ชายเพิ่นตัดแล้วบัดนี้ ตัด
มันก็
ตัดไปแล้วเนาะ
ฮะ
ตรัดตรัด
ฮะ
เด้
ได้
เออ ลองมึงอีกดู
มีปัญหา
มันจะตาย
เออ เออ
ฮะ
มา
เกี่ยวกับต่ออะไรนี่
เครียดไหม
เขียนใหม่ลองมึงดูซะ
ตรัดตรัดตรัด
ชำนุนเนาะ
โอ้ย ลงมามันจะขึ้นคำนี้ขนาดนี้
แดดอะไรได้นี่ พาไปใส่มานำมานี่ แดดขนาด แต่เหิงแล้วยังบ่ขึ้นสูงเด้อ สามหน่อ จะแข็งเลยล่ะนี่ เดี๋ยวมันจะขึ้น ยังบ่หลายเนาะ คำลายแล้วตัดให้มันแตก โอ้ น้องพลอยใสอยู่กับแม่ใหญ่ ร้านเป็นร้านคนจีนนะพี่น้องเอ้ย คนเวียดคนจีน หมู่ก็จะเคลมให้บ่ เอาไปเคลม มันบ่กี่มื้อนะ เอารับประกัน 3 เดือนว่ะ ตัวนี้ผัดบ่ออกเนาะ ออกตัวนี้ ตำลึง อยู่คอกงัวคนหลาย ผักตำลึง ไม่เลี้ยงน้อง มันแห้ง บ่มีอันน้ำหด หน่อไม้ เด้นี่ สองหน่อ เน่าเบิดม่วงมันเหรอ เหลือจักหมากบ่ ดอกไม้หันบ่เหลือ เบิดได้ละ ปิดเข้ามากินเบิดละ แดดขนาด ผู้ โคตรเสียงดังเลย เสียงได้ยินฮอดพี้ ใครจะมันตกหำเพิ่น ม่วงสามฤดู มีแต่อันน่ะเห็ด ปีกลงปีกกล้วย แดด ป้า หญ้านี่เกิดแล้วนี่ หญ้าอันตรายอันนี้ ขาหก มันเหิมแล้วบ่ หมากม่วงก็ใหญ่แล้วมาบัดนี้พี่น้อง ปอดตะลุตะเล่น บ่ได้เปรี้ยวได้ บ่ได้เปรี้ยว นุ่งเสื้อให้มัน นุ่งเสื้อให้มัน หมากใหญ่ ตำลึงยอดมาอึด ได้สูงเลย นี่ ตรงนั้นก็เต็มอยู่ ตรงนั้นก็เต็มอยู่ ม่วง โอ้ย ใส่ตุ้นเต้น ตุ้นเต้นน้ำใหญ่ ฮ้อน เป็นลม ได้บ่ได้ เอาขึ้นเอาลงอยู่นะ นี่ เยี่ยม มาสิหักแล้วอันนี้ พี่น้อง สวนกำลังเริ่มใหญ่เนาะ ต้นไม้ใบหญ้า ปิดเอาสะก้อนหมากหนึ่ง มันอนาโพด มันถี่กันโพด งามที่ฮัก เอาไปกินส้ม หมากม่วงใหญ่ สั่งเอาท่อให้เขาเจ้ามาส่ง โอ้ย สองท่อสามท่อ สองท่อสามท่อ ห้องน้ำเขายังมาส่งเด้ เพียงเขาสิบ่มาส่ง ฮ้านพิสมัยนี่ ลงลูกลง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ใช้หมวกจะเลย อ้า ยัง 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 เบิ่ง เบิ่ง เอาไปล้างก่อน ล้างก่อน ล้างก่อนเด้อ เก็บมาเลยพี่น้อง บ่ชม พอดีจิ้มแจ่ว มันปลาหวานคักอีดอกอ่ะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ถ้าเบิ่งมาชมใช่ไหม เฮาบ่พอใช้ บ่เอา พบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้ว